ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ หัวข้อถัดไปคือ ปลดปล่อยแสงสว่างในตัวเองนะครับ เขาเชื่อว่าอุปสรรคที่ปิดกั้นเราจากความสุข คือความรู้สึกว่า ตัวเราเนี่ยไม่คู่ควรกับความสุข การเข้าใจทฤษฎีความสุขที่เขานำเสนอในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ยังไม่เพียงพอที่จะรับประกันว่าเราเนี่ยจะมีความสุขที่ยั่งยืนได้นะครับ ผู้คนมากมายเนี่ยเลือกงานที่ตัวเองไม่ชอบ แต่ผลตอบแทนเนี่ยคุ้มค่ากับความสุข หรือบางคนนะครับ มีงานที่ชอบ ที่มอบความหมายให้กับเรา แต่ก็บ่อนทำลายความสัมพันธ์นะครับ คือทั้งหมดเนี่ยเหมือนจะเป็นความกลัวหรือเป็นความกังวลที่อยู่ลึกๆของในด้านมืดของเรานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันกลับเป็นแสงสว่างในตัวเราเองต่างหากนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำให้เราหวาดกลัวมากที่สุดนะครับ หวาดกลัวแสงสว่างในตัวเราเองเนี่ย เราไม่กล้าหาญที่จะ ทำสิ่งที่ปราดเปรื่อง หรือสิ่งที่สง่างาม ดีเลิศอะไรเหล่านี้นะครับ ทำไมเราจึงคิดว่าเราเนี่ยไม่คู่ควรเนี่ย อาจจะเป็นปัจจัยภายนอกไหม เป็นปัจจัยภายในไหม หรือเป็นปัจจัยทางวัฒนธรรม หรือเป็นทางจิตใจที่มันต่อต้านเราไหม ยิ่งเรารู้สึกว่าไม่คู่ควร ไม่เหมาะสม เราก็ยิ่งไม่มีความสุขในชีวิต แต่เมื่อใดก็ตามเนี่ย ที่เราเชื่อ เราเปิดรับ เปิดใจรับนะครับ ความกล้าในตัวเองเนี่ย มันก็จะส่องแสงขึ้นมา เราก็สมควรได้รับมันนะครับ และสามารถครอบครองมันไว้ได้ แต่แล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึก กลัวการสูญเสียมันไปนะครับ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะกลายเป็นจริงนะครับ ว่าง่ายๆคือ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับ กับความสุขเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขจริงๆนะครับ แม้กระทั่งในช่วง ช่วงที่เรามีความสุขนะครับ เราก็ยังรู้สึกผิดว่า มีคนอีกมากมายนะ ที่ไม่ได้โชคดีเหมือนเรา แต่นี่แหละครับ เป็นมุมมองความคิดที่ผิดๆ พวกเขามองว่าความสุขเนี่ยเป็นเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเสียประโยชน์นะครับ แต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ย ยิ่งเราส่องประกายส่องแสงของเรามากเท่าไหร่นะครับ เรายิ่งเปิดโอกาสให้ผู้อื่นเนี่ยได้ทำแบบเดียวกับเรา โดยไม่รู้ตัวนะครับ สรุปว่าง่ายๆคือเมื่อเราปลดปล่อยตัวเราเองให้พ้นจากความกลัว ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขนะครับ สิ่งที่เราทำให้ให้เรามีความสุขเนี่ยมันก็จะส่งต่อไปถึงคนอื่น ก็จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นั่นเองนะครับ คือเหมือนเป็นแสงนำทางให้กับผู้อื่นนะครับ ผมอยากให้มองลองมองมุมมองนี้ดูนะครับ ลองจินตนาการถึงความมืดมิดนะครับ ในสถานที่ที่หนึ่ง และมีแสงสว่างดวงน้อยๆ ที่มอบความหวังให้กับเราได้เดินก้าวต่อไปนะครับ ไอ้แสงดวงน้อยๆนั่นน่ะ ที่เราเนี่ยเคยได้รับมัน และเราอ่ะก็จะส่งต่อบางสิ่งไป อย่างไม่รู้จบนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันช่างงดงามนะครับ แล้วก็ทรงคุณค่ามาก เพราะสิ่งต่างๆที่เราที่เราได้รับมา และเราได้ส่งต่อออกไป นั่นเป็นอาจจะเป็นคุณค่าแค่ส่วนเล็กๆของใครคนหนึ่ง หรือใครคนหนึ่งได้รับมัน มันอาจจะเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็ได้นะครับ ทีนี้ในหัวข้อถัดไปก็คือ ความคู่ควรที่ติดตัวมา ตั้งแต่เกิดนะครับ เพื่อจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ย มนุษย์ต้องมองว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรที่จะมีความสุขนะครับ โดยไม่สนใจความสำเร็จ เพราะเราเนี่ยเกิดมาพร้อมจะสัมผัสกับความหมายและความพอใจนะครับ แต่การที่เราไม่ยอมรับเนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยเพิกเฉยต่อความสามารถหรือศักยภาพ คุณค่าและความสำเร็จในตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เราต้องเปิดใจรับมันก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะ ไม่ได้รู้ถึงคุณค่าในตัวเราเลย การเปิดใจรับเนี่ยก็จะเท่ากับเราเปิดรับความสุขนั่นเอง เขาเลยอยากให้เราเนี่ยลองกลับมามองดูตัวเองว่าอะไรคือปัจจัยที่ กำลังหยุดยั้งเราไม่ให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับ เราลองพิจารณาดูตัวเองหน่อยว่าเราเนี่ยไม่เปิดใจรับไหม เราลองเปิดใจรับความสุขดูไหม ถ้าเราเปิดใจรับความสุขแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเราอ่ะจะมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่อันดับแรกเราต้องเปิดใจรับมันก่อนนะครับ ในส่วนนี้เขาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ